สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็ กลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Terratech นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ลงไปว่าผมได้ทำการขายของที่ไม่จำเป็นออกไปโดยใช้เครื่องนี้ ที่ผมบอกว่าใช้ขายของออกไปของที่มันไม่จำเป็นนะนะ แล้วก็มีคอมเมนต์จากน้องคนหนึ่งนะที่สามารถใช้บล็อกอันหนึ่งที่มีคำสั่งเร่งสายพานก็จำเป็นทุกอย่างเอาไว้กันพวกแบตเตอรี่ได้ ส่วนอาวุธเก็บไว้คือจำเป็นที่สุด พวกล้อก็มีบทสำคัญ เช่นพวกเดินเขา พวกเกมนี้จะมีอุปสรรคให้เราฝ่าไปฮะ ก็ต้องขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับที่เข้ามาให้คำแนะนำให้ความรู้ แล้วผมก็จะเอาไปประยุกต์ใช้ต่อไปครับ หลังจากที่ผมอ่านคอมเมนต์นั่นก็คือแหมก็เกือบไม่ทันเลยนะ เกือบไม่ทันเพราะอะไร ผมเกือบขายของอีกรอบนึงซะแล้ว ดีได้ที่มีคอมเมนต์มาก่อนก็เลยได้ทำการยกเลิกไป ก็เลยเก็บของไว้เหมือนเดิมไม่ได้ขายละ เอาล่ะว่าแต่วันนี้เราจะมาทำอะไรดีนะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวตามหาร้านค้าแลกเปลี่ยน น่าจะอยู่ใกล้ๆศัตรูช่างมัน ไม่ต้องมาสนใจมันเยอะต่อไปมันไปดีแล้ว ตอนนี้เท่าที่รู้ก็คือเหมืองแร่ของเรามันแร่หมดแล้วนะ แถวแถวบ้านเราอะแร่หมดเรียบร้อยละ ไม่มีแล้ว สักพักคงต้องย้าย มีอะไรบ้าง บล็อกใหม่ไม่มีเลยเว้ย ไม่มีบล็อกใหม่มาให้เลยเหรอ ไม่มีบล็อกใหม่มาเลยอะ มีแต่บล็อกเดิมๆ ไม่รู้ว่าจะรับมาได้มากแค่ไหนเนี่ย ไม่มีอะไรเลยอะมีแต่บล็อกอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เหมือนจะเป็น defense รับมา ต่อไป quest ของเราอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง ศัตรูแน่นอน ดูจาก map แล้วเนี่ยยังไงก็ยังไงก็ศัตรู จะบวกแล้วเหรอ มาแล้ว ใครวะน่ะ ไหนดูสิ เว้ย ศัตรูเว้ยศัตรู เว้ยเยอะจัง โอ้ยอะไรวะน่ะ ยิงก่อนเลยเรา เออเออจบเลย เอาไม่เอาให้หมด ยิงให้หมด เอาให้หมดเลย ฐานฐานฐานมันน่ะ เอาเลยเนี่ย เอ้ย แกะเลยเราอะ อืออืออือ มันแข็งจังวะ อืออืออือ กัดกัดแทะแทะแทะเออแทะแทะเอาแทะแทะออก กัดกัดลูกกัดให้แตก เอ้ย แต่ก็ยังไม่แตกหมดนะ ใครวะ ใครยิงอยู่เนี่ย ใครวะน่ะ เอ้า อ๋อ มันให้ฆ่าศัตรู แต่ว่ากูดันมาทำลายฐาน โคตรดี นี่คือผลของการอ่าน quest ไม่ละเอียด แย่ละ แย่ละ ตายเลยทีนี้ เสียฟรีไปหนึ่ง quest เลย quest ต่อไป อันนี้คืออะไรวะ อะไรก็ไม่รู้หมายว่าให้มาทางนี้ เราก็จะมาศัตรูเยอะมาก
ว้าว
อันนี้แร่หมดแล้วเก็บไป ไหนมันมีอะไรให้วะ เฮ้ย อะไรอะ ตาย อย่ามาใกล้เหมืองผมนะไอ้อะไรศัตรูหรือเปล่า ศัตรูหรือเปล่าศัตรูหรือเปล่าเอ้ย หายละ โล่ระเบิดแล้ว มาเลยครับระยะประชิดระยะประชิดเอ้ยไหนตัวหนึ่งวะมันติดอะไรวะเนี่ย โอ้ติดล้อชอบล้อก็ไปบอก อะไรวะ มาแล้ว เอ้ยยิงจากระยะไกลนี่ สำเร็จเรียบร้อยต่อไป อะไรเนี่ย ศัตรูแน่นอนคำสั่งแบบนี้ เหมืองแร่เรามันยังไม่หมดอีกวะเนี่ยเหมืองนี้เนี่ย หมดช้าจังที่อื่นหมดแล้วเนี่ยหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ยนี่ quest defense นี่หว่า quest defense อยู่ดีก็เจอ quest defense เว้ย ไหนมาลองเล่นดูซิ quest defense ตั้งป้อมปืนให้เรียบร้อย quest defense เอาละมาเจอ quest นี้ทีไรต้องตั้งป้อมปืนไว้ก่อนเลยต่อมาที่ดูดของ จำเป็นจำเป็น เออเดี๋ยวเอาไว้ไกลเลยแล้วก็แล้วก็แล้วก็อะไรนะแผงโซลาร์เซลล์ เออ อะไร มึงมาแล้วเหรอไม่เห็นจะพร้อมเลย อืมนี่เราก็ตั้งป้อมปืนไว้แป๊บนึงขอชาร์จแบตก่อนดิ อืมขอชาร์จแบตก่อนดิ แป๊บแป๊บแป๊บยังชาร์จแบตไม่ได้เลยเดี๋ยวชาร์จแบตเรื่อยๆแป๊บ โอ้หิวทั้งคันน่ะเรียบร้อยแบตหมดละ ต่อเลยลูกเออนี่มีป้อมปืนใหญ่ก็อย่างนี้แหละนานนะกว่าเราจะชาร์จเต็มมาดูละ ยิงต่อไปยิงต่อไปเออสวยเออเฮ้อเฮ้อเฮ้อสบายจังเลย ฮิวฮิวโห มันจะมาเบียดทำไมเนี่ย เออ เออเออมาเบียดอะไรเนี่ยมาฮิวได้ยังไงเรานี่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 ใกล้ๆเลย เอ้ย ทำไมชอบมาเบียดวะ เป็นอื่นไม่เป็นเรื่องไงเนี่ย เอ้ย มามามา เหลือกี่นาทีเหลือกี่นาทีวะ สิบห้าวิ เอ้ยนี่เอ้ยมันมีชิวเว้ยมันมีชิวมีชิว นัดยังไม่ตายเพราะมันมีชิวนะฮะห้าวิห้าวิหมดยังหมดแล้วมั้ง โอเคหมดแล้วเก็บป้อมปืนดีกว่าแบตจะไม่เต็มนะแบตเราอ่ะรีบเคลียร์ดีกว่ารีบเคลียร์เราจะรีบเคลียร์ quest ของเรา เผื่อว่าจะได้มี quest ใหม่ๆมาบ้างอะไรอ่ะมันคืออะไร ลงไปตรงจุดนั้นแล้วมันจะมีอะไรมาใช่ไหม เดี๋ยวนะ คันเดียวหรือเปล่า ยังไม่ทันตั้งป้อมปืนเลยคันเดียวหรือเปล่า เออยังยังยังหลายคันแน่ถ้างั้นหลายคันแน่ ยิงต่อเลยครับยิงต่อเลยครับ เอ้ยเอ้ยแบตกูหมดแล้ว เอื้อ แบตหมดเออว่าจะตั้งป้อมปืนซะหน่อยแบตหมดซะงั้น อ่ะ มาฝั่งนี้เซ่ทีเนี้ย เอ้ยโอ้ยกระเด็นไปไหนวะเนี่ย ไปใกล้เลยไปใกล้เลยเปี้ยง ไปอีกแล้วตรงหน้าเลยตรงหน้าตรงหน้าระวังตรงหน้าระวัง ตรงหน้าระวัง เอ้ย อีอีอี เออคันหนึ่งนู่น แตกแตกแตกจะแตกเลยเนี่ย แบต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 แผงโซลาร์เซลล์อยู่ไหนมันจะมืดแล้วจะมืดแล้วนะชาร์จทันไหมเนี่ยสักนิดหนึ่งก็ยังดีโอ้ไม่น่าจะทันว่ะวันนี้แต่ว่าแบตป้อมปืนใกล้เต็มแล้วนะเนี่ยแบตเยอะแล้วลืมมาดีกว่า ไอ้ เอ้า เออตายสักที ขีปนาวุธอะไรวะมันไม่จะติดตามเลยวะ เฉียวหัวไปนู่นเลยอ่ะ เอายิงเลยลูกยิงก่อนเลยลูก เออเอาเลยลูก เอาเลยลูกเอ้ยเดี๋ยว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 ตอนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้ เปรี้ยง ไม่จะติดตามเลยวะ มันเฉยไงไม่รู้ มันติดอะไรอ่ะ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว เอออะไรอะข้างบนอะข้างบนทำอะไรอะ ทำอะไรอะ เลเซอร์ไม่ถึงเหรอ มาเด้อ เออหมดยังวะ หมดแล้วมั่งโอเคหมดละหมดละ ของหล่นมาละโอเคถือว่าหมดไหนดูซี่มีอะไรให้แบตแล้วก็จะไม่มีแล้วเนี่ย ต้องกลับไปชาร์จแบตแป๊บหนึ่งละมันมืดแล้วด้วยศัตรูก็เยอะเยอะไม่รู้จะเยอะไปไหนนะบนหัวก็มีตัวหนึ่งเนี่ย ฝั่งนู้นก็มีอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะรอบแม่เราจะห่วงอะไรวะตายไปแล้วรอบหนึ่งแท้ๆเพิ่งตายไปรอบหนึ่งเนี่ยหัวจะปวดเลยตายได้ไงไม่รู้ตายเพราะแบตหมดเกิดจากความประมาทล้วนๆเอาละเราจะกลับบ้านไปก่อนโดยพยายามเลี่ยงศัตรูพยายามอย่าเข้าไปใกล้มันมากศัตรูเล็กๆพอสู้ไหวนะใหญ่ๆมาไม่เอาแล้ว เปิดศึกก่อนเลยว่า มาดิครับอ้าวแตกเปิดก่อนใช่ว่าจะได้เปรียบไม่รู้ว่า quest box ใหม่ๆมันจะมาหรือยังนะมันไม่ค่อยมา มาแล้วเนี่ย มาเลย อือเสียขอชาร์จแบตหน่อยเนี่ย มันก็ยังไม่มีของบล็อกใหม่ๆมาเลยเนี่ยบล็อกนี้ไม่มาเลยเนี่ยเลเวลยังไม่เต็มสักทีมันเลยไม่ยอม up สักทีเลเวลเนี่ยโอ้ตามหากล่องอันนี้อะไร defense อีกแล้วสองทีเลยนะนี่อะไรอะตามหากล่องอีกแล้วเดี๋ยวรอชาร์จแบตให้เต็มก่อนหรือไม่ก็รอเช้าก่อนเราค่อยจะไปแล้วกันเดี๋ยวป้อมปืนใช้การไม่ได้อีกเดี๋ยวนั้นต้องรอให้สว่างมีแสงพระอาทิตย์จะสามารถใช้ป้อมปืนได้อย่างมีประสิทธิภาพเดี๋ยวก็ตายอีกรอบนึงไม่เอาไม่เอา เปลืองตังค์อรุณสวัสดิ์โอเค ไปดูซิมี quest มาเพิ่มไหม ไม่มีแต่อะไรก็ไม่รู้ตามหากล่องแล้วเนี่ย ตามหากล่องทั้งวันแน่วันนี้ ไม่ทำแล้ว quest ของบล็อกเนี่ยดูแล้วไม่ได้เก็บตังค์ฟรีทั้งนั้นเลยเนี่ยไปไปตามหากล่องกล่องอยู่ในกล่อง มาทำไมเนี่ย นี่จะเข้ามาแบบนี้ซิ ตามหากล่องกล่องอยู่ใกล้ๆนี่เอง ศัตรูว่าแล้วว่าแล้ว หากล่องให้ไวเลยใหญ่แน่ๆ โอ้ โห ธรรมดาที่ไหนครับหน้า ลบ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  ลบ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 แอบแอบแอบหนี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  รอมาหาป้อมปืน รอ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 มาหาป้อมปืน นี่ไง ต้องฆ่าทีละตัวเออฆ่าทีละตัว ใครมาล่ะ เออฆ่าทีละตัว ฆ่าทีละตัวเอ้ยแหม มาไม่บอกไม่กล่าวเลยนะครับ ใครอีกวะน่ะ มาทำไมล่ะต่อไปอะไรนะ defense เอาไว้ก่อนเราตามหากล่องต่อดีกว่าเอา quest ง่ายๆก่อนเอา quest ง่ายๆอย่าง quest ตามหากล่องไหนดูซิ กล่องกล่อง มีศัตรูไหมเอ่ย ดูเฉยๆนะไหนดูซิ ว่าแล้ว ทำไมวันนี้กูเจอแต่ศัตรูวะเนี่ยเจอแต่ศัตรูเฝ้ากล่อง โอ้เยอะด้วย แตกสิครับ แตกสิครับ เอ้ยเอาให้แตกไปเลยเอาให้แตกไปเลย อืมแตกแล้วหนึ่ง แตกแตกอีกแตกแตกเอออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ สองตัวนี่ป่ะ เข้ากล่องเหรอเข้ากล่อง เข้ากล่องไปตายเข้ากล่อง ตายตาย จะมาเฝ้ากล่องทำไมเนี่ยกล่องแค่เนี้ยเนี่ยกล่องแค่เนี้ยมันเฝ้าอะไรสี่ห้าตัววะเนี่ยเกินไปเยอะเกินไป ต่อไปตามหากล่องอยู่ฝั่งนู้นนู้นเลยนะกล่องอยู่บนนั้นเลยเหรอกล่องอยู่บนนั้นเลยเหรอครับไหนดูซิมีอะไรให้เราบ้างมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคมีศัตรูไหมครับ มีแน่นอน เอ้ยไม่มีเว้ยโอ้โหโคตรโชคดี โชคร้ายไปสองเลยนะต่อไป defense เลยนะ defense หาอะไรใกล้บ้านจังวะไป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 เดี๋ยวมันเข้าใกล้มาก อ่าป้อมปืนป้อมปืนโอเคเตรียมพร้อม เปิดไว้ใกล้ เปิดโหมดป้องกันเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวให้เรียบร้อยเข้าใกล้เนี่ยต้องมาคุ้มกันชื่อว่าอะไรเนี่ยกาโตะอ๋อชื่อกาโตะด้วยชื่อแบลจริงนะครับเอ้ยมึงเข้ามาใกล้ด้วยกูยังไม่ไปหามึงไงนะชิบหายละชิบหายละชิบหายละโอ้โหเกิดใกล้บ้านกูด้วยมึง มึงทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้โหแต่ละคัน โอ้ยเอาเลยโอ้โหแหลกด้วยแหลกด้วย เออแหลกด้วยเออเออ โอ้โหความแหลกนี่คืออะไรครับเนี่ย เออเออ โอเคเริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาแล้ว เข้ามาใกล้ทำไมเนี่ย มาบังกระสุนเพื่อ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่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 เออ ใครมาแล้วโอ้โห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 โอเค ผมจะเข้ามาใกล้ไง มาอีกแล้ว มาเลยครับ เอ้ย เอ้ย เอ้ยบ้านกูบ้านกู มันบ้านกูเอ้ย ทำไม quest ต้องมาอยู่ไกลบ้านกูด้วยวันนี้ โอ้โหเดี๋ยวบ้านกูพังหรอก ไอ้แน่ เออใกล้บ้านก็ดีไปเฮ้ยตอนนี้เครื่องเครื่องแยกชิ้นส่วนก็ดูดเอา ไม่ตายใกล้แล้วมันก็ดูดเข้าไป ไปแยกชิ้นส่วนแล้วก็ขายต่อเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ไอ้แน่ จัดการเลยเพื่อน เอาเลยเออ เออตายใกล้ๆก็ดีเหมือนกันนี่หว่าขายเรียบร้อย อีกสามสิบวิ มาแล้ว เอ้ยอย่ามาเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ เออ แตกแตกสิครับแตก แตกสิครับ เออ ยังไม่ได้ตั้งเครื่องนั้นเลยเว้ย อะไรวะน่ะ เอาหงายท้องมาแล้วหงายท้อง โอ้มึงแยกร่างได้ด้วย เออฆ่าไปลูก เก็บไปให้หมด เออเก็บไปให้หมด เก็บไปให้หมดเลยเออ ภารกิจสำเร็จแล้ว ได้เวลายุบทิ้งละ โอ้โหลงตรง ลงตรงขากูพอดีด้วย ดีนะดีนะรถไประเบิด ลงตรงวางขาพี่เลยอะ ดูดจนแหลก เออ สงสัยวันนี้คงไม่ได้ทำแล้ว quest ใหม่ เราคงต้องหา quest ไว้แล้วก็แล้วค่อยกลับมาทำมั้งเนี่ย ไม่งั้นทั้งวันน่ะเล่นเป็นชั่วโมงคงไม่ได้เจอ quest ใหม่ๆแน่ๆ ทั้งวันก็ยังไม่เจอ quest ใหม่ๆอ่ะ ไว้โอกาสหน้าแล้วกัน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม Terratech ในวันนี้นะชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ปัจจัยไม่ใช่สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญก็คือการมีคนเข้ามารับชม มีคนเป็นกำลังใจให้ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ